นี่นี่ฉันขอ Saber ไม่ก็หลุดได้เซเล่ให้ฉันหน่อยนะ ไม่เอาอะเอาพี่เบสไปห่วยผมพูดเอาไว้เลยนะ ถ้า 40 โลนี้ ผมได้ LC Archer ก่อน ผมจะเลิกเล่น ล้างดาวแน่ 1A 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 1A
It's the biggest piece of dog shit that I have ever heard. Everyone.
นี่เล็กซ์สี่สิบโลแล้วยังไม่ออกอีกเลย เอานี่ไปสิหนึ่งตัวนี้น่ะ มาจากดาวคริปทอนเลยนะ ความพิเศษของมันน่ะ คือตัวนี้มันจะเท่ากับ 38 โล รับไปสิเล็กซ์ ฮึได้ตัวจากไอเอเลี่ยนหน้าโง่แล้วยังไม่ออกอีกเหรอ นี่ฉันไม่ได้โง่นะ แต่ฉันจะให้อีกหนึ่งโล ถือว่าเป็นตัวมิตรภาพละกัน ถ้าโลนี้ไม่ออกนะ ฉันจะจับนายทำเกย์แน่ ไอ้ superman ใจเย็นนะ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน ฉันรักฉันกลัวเป็นนะ เฮ้ย ออกด้วยว่ะ ไอเวนตั้งสี่สิบเก้าโคตรลึก ยินดีด้วยนะเล็กซ์ลูเทอร์ แต่โลเนี้ย ฉันขอหมัดหนึ่งนะ เอเลี่ยน หน้าโง่
ほう向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。ほほう。では十分近づくがよい。
เป็นเพราะแก เกมที่ฉันรัก ฉันเชิดชู ต้องมาเกลือแบบนี้ ฉันจะทำให้เกม Roblox ของแก โดนแบนไป.